แขกผู้มีเกียรติ ทุกท่านนะครับ ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือตัวแทนจากบริษัทโฮมโปรนะครับ ทั้งจากกรุงเทพและใน
เอาเอาเอาเดี๋ยวขอลาดความหนึ่งสองสาม
ห้องน้ำของหนูเยี่ยม
อ่าอีกทีนะ เดี๋ยว
มันจะสะดวก นี่ได้แบบนี้ นี่นี่ข้างๆนิดนิดหน่อยหน่อย
ในในถังในอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบนี้คือคือคือไม่ต้องเลย
เฉย
ให้น้องเขาด้วยนะครับแล้วก็มอบคิตตี้ให้น้องนะครับอ่ะช่วยร้องนะครับปรบมือนะครับอ่ะ เกิดวันที่ สิบสี่ เดือนอะไรครับ สิบสี่ มีนา